รีวิวเรียวๆจากนิสิตป.โทและป.เอก คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ชีวิตที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง ไปดู
ก็เหตุผลที่มาเรียนก็อาจจะเป็นเพราะว่าน่าจะได้เพิ่มโอกาสทางเลือกในชีวิตมากขึ้น
คล้ายๆกับที่อิมเลยค่ะ
อ่ะลอง
เป็นการเรียนเพื่อเพิ่มฐานเงินเดือน
ก็คือเรื่องเงินนี่มีผลต่อการเรียนต่อใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> No pain no gain ค่ะ
อ่ะไหนลองเมาส์กันหน่อยฮะ รู้จักกันมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
อ้าวไม่ค่ะ พอเข้ามาแล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องพาแนะนำตัวกันนะคะไปรู้จักกันน้องเบลก็จะแบบช่วงแรกที่เจอกันน้องก็จะดูนิ่งๆ แต่พอรู้จักกันจริงๆก็ชวนน้องคุยน้องก็คุย
แต่พอได้ไปแบบปาร์ตี้ด้วยกันไป
<laughs> ก็จะ
อะไรด้วยกันก็จะใช่
แบบ
สนิทกันมาก
ส่วนน้องโนเน่ก็จะเป็นเด็กน้อยเพิ่งจบปตรีมาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอาจจะแบบมีภาพว่าคนเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ expert ต้องฉลาดต้องแบบรู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเออพอมารู้จักก็
ชีวิตของปโทปเอกนี่เหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้ สุด
ต่างมากความรับผิดชอบต้องมากขึ้น
ต้องวางแผนชีวิตด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ปอเอกมันจะเป็นในลักษณะแบบว่าต่อยอดเพราะเออต่อยอดความรู้ให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
อาจารย์ที่สหเวชเป็นยังไงบ้างครับพี่
เมาอาจารย์อาจารย์เชิญออกก่อนเลย
ๆเขาบอกอาจารย์ดุนี่จริงไหมฮะ
ไม่ถูกไม่ถูกค่ะอ๋ออาจารย์ใจดีมากค่ะอาจารย์แต่ละคนใจดีค่ะแต่ก็จะมีความเนียบต่างกันค่ะมี character ที่ต่าง
อาจารย์ดูแลดีมาก เราเรียนกันแบบคลาสเล็กๆอะค่ะคือเราแลกเปลี่ยนบรรยากาศมันจะไม่เหมือนปอตรี
มันไม่ได้เหมือนเด็กชื่อ
ใช่
เพราะว่าเราจะแบบ discuss กับอาจารย์ตลอด
แต่ละคนเรียนหลักสูตรอะไรบ้างน่าสนใจยังไงบ้างครับ
หลักสูตรเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกนะคะ จะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการอัลตราซาวด์หัวใจในเด็กนะคะ การใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียม การตรวจสรีรวิทยาไฟฟ้าของหัวใจ
ในส่วนของสาขาเทคนิคการแพทย์ค่ะ ในปริญญาโทเราก็จะได้เรียนรู้ในเทรนด์ใหม่ๆค่ะ อาจจะเป็น precision medicine ก็คือเป็นความแม่นยำโดยการแบบทำนายว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราค่ะ โดยที่ไม่ได้ตรวจตอนที่เราเป็นแล้วอย่างนี้ค่ะ
สำหรับสูตรกายภาพบำบัดนะคะ จะเน้นในส่วนของวิชาผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะ ของคณะค่ะ ก็จะมีในส่วนของคลินิกกายภาพบำบัดให้เราค่ะไปฝึกประสบการณ์ แล้วก็ลองทำกับคนไข้จริงๆอะค่ะ
ฟิสิกส์การแพทย์ค่ะ ก็ที่นี่ก็เปิดสอนคือแบ่งอีกไปอีก สาม สาขาค่ะ ก็เป็นรังสีวินิจฉัย รังสีรักษา แล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอาจารย์ที่มีความ
เชี่ยวชาญในด้าน Image Processing ด้วยค่ะ
สาขาชีวเวชที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นหลักสูตรที่มีความทันสมัย ทั้งเรื่องการใช้เครื่องมือการทำแลบในคณะของเรา มีเครื่องมือที่พร้อมมีห้องแลบที่พร้อมเหมาะกับการทำวิจัยทางด้านโมเลกุลาร์ครับ
ก็เป็นสาขาเดียวกันนะฮะคือชีวเวชคือข้อดีของหลักสูตรที่นี่ครับผมคิดว่าบางคนปอตรีอาจจะไม่ได้เรียนจบคณะสหเวชก็ได้หรือจบมาจากคณะอื่นที่เป็นสายวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
อย่างน้องเนยเองก็ทัศนมาตรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีพื้นฐานที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือวิทยาศาสตร์ชีวภาพอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถมาเรียนหลักสูตรวิชาสาขานี้ได้
ก็หลักสูตรนี้ก็มีความ challenge อย่างที่บอกต้องแบบสื่อสารหรือ present ออกมาในในในชั้นเรียนเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะสามารถนำไป conversation ได้แบบ universal มากขึ้นด้วยค่ะเพิ่มความมั่นใจในตัวเองค่ะ
มีประสบการณ์แปลกๆอะไรเล่าให้ฟังกันไหมครับพี่
ทำแลบตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เหมือนที่ยามเข้ามาตรวจสอบอย่างเงี้ยครับดูความปลอดภัยอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าผมแบบทำแลบแล้วไม่ได้เปิดไฟ
อันนี้ The Ghost Radio นะ
แล้วพี่ยามก็เดินมาผมว่า จ้าเอกกับพี่ยามก็แบบตกใจแบบโอ้โหของร่วงหมด อันนี้เป็น moment ที่แบบค่อนข้างจะฮานิดนึงเลยครับ
จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาชอบแบบว่าทำอาหารมาให้ทานเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากแล้วแบบเวลาเราทำแลบอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราว่าโอเคก็ยังมีพี่ๆหรือเพื่อนๆที่คอยเป็นห่วงเราอะไรเงี้ย
ความสุขของการเรียนมันเกิดขึ้นในระหว่างทางมากกว่าครับเพราะว่าหนึ่งในการที่มาเรียนปอเอกเนี่ยมันทำให้เราได้มีโอกาส ได้พบเจอสังคมอะไรใหม่ๆ
เฮ้ยวันนี้เราเลิกแลบพร้อมกันไปกินหมูกระทะกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะได้ออกมาเจอโลกภายนอกเจอคนอื่นๆเยอะๆจากการที่ได้มี connection เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ความสุขที่แบบผลแลบออก ความสุขที่งานบางอย่างมันมันเสร็จไป อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความสุขสุดท้ายของปอโทก็จะเป็นความสุขที่ว่าเราเรียนจบแล้ว
ถ้าบางคนยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปต่อได้เอง มีอาจารย์ที่พร้อมใจดี พร้อมที่จะ support น้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามาค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะหลงทางค่ะถ้าทางมันตันเราก็จะทุบกำแพงข้ามไปเลยค่ะ
เราถามว่าน้องท้องไว้กี่รอบแล้ว
ดูเป็นตัวอย่างได้ค่ะ
เรียนต่อระดับบัณฑิตศึกษาที่สหเวชมน สร้างความก้าวหน้าด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้วยองค์ความรู้ที่ทันโลกทันสมัยจากทีมคณาจารย์คุณภาพ พร้อมความร่วมมือทางวิชาการกับองค์กรชั้นนำทั้งภายในและภายนอก สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ ทุนวิจัย และทุนการศึกษา ที่จะสร้างโอกาสที่ดีในชีวิตให้กับบัณฑิตทุกคน คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร